พ่อแม่ใจสลายเลยนะครับก็บอกเลี้ยงลูกนะเหมือนไข่ในหินเลย
ค่ะ
ประคบประหงมดูลูกมาตลอดนะแต่ปรากฏว่าคุณหมอบอกว่าติดเชื้อไวรัสในอากาศ
อืม
แล้วเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เป็นเรื่องราวที่คุณแม่รายหนึ่งโพสต์ เป็นเรื่องราวสุดเศร้ากับการจากไปของน้องไดอาน่า ลูกสาววัยแค่3 ขวบนะครับบอกว่าไวรัส อะไรมันใจร้ายกับลูกแม่จัง น้องมีแค่ไข้ต่ำๆไม่มีอาการอะไรเลยเช็ดตัวกินยาหายแล้ว อยู่ๆชักเกร็งไปโรงพยาบาลทันทีต้องปั๊มหัวใจใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจหมอช่วยชีวิตปั๊มหัวใจนานมาก แต่น้องไม่กลับมา หมอให้สาเหตุว่าติดเชื้อไวรัสและมันไปที่หัวใจทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันมันไวมากไม่มีสัญญาณอะไรก่อนหน้าเลย หมอบอกไวรัสอยู่ในอากาศมันโหดร้ายเกินไปไหมนี่คือโพสต์ของคุณแม่ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของ พ่อแม่คู่นี้นะครับอยู่ที่ตำบลบางลึกอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร ก็สถานที่ที่บ้านเนี่ยกำลังจัด ตั้งบำเพ็ญกุศล ศพของน้องไดอาน่าโดยมีพ่อแม่มีคุณยายมีคุณย่าของน้องอยู่ในการโศกเศร้าเพราะต้องสูญเสียน้องไดอาน่าซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวและเป็นหลานสาวสุดที่รักของครอบครัว ที่ผ่านมาน้องเป็นเด็กน่ารักช่างพูดทำให้ทุกคนทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชม ทางด้านของคุณพ่อคุณแม่ของน้องไดอาน่าเขาเล่าทั้งน้ำตา บอกว่าตั้งแต่น้องเกิดมาตนและครอบครัว ทนุถนอม
เหมือนไข่ในหินน่ะดูแลอย่างดีค่ะ
นะครับเหมือนไข่ในหินเลย ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาน้องจะเป็นเพียงแค่ไข้ไม่สบายเล็กน้อยเท่านั้น
อืม
มีเพียงตอนอายุ9 เดือนน้องเป็นไข้แล้วชักหลังจากนั้นทุกคนก็คอยเฝ้าระวังอาการน้องอยู่ตลอดนะครับ คุณพ่อคุณแม่เล่าว่าครั้งนี้ก่อนน้องจะเสียชีวิตน้องเป็นไข้ต่ำๆวัดไข้ได้ประมาณ 37.5 เท่านั้น แล้วก็มีการเช็ดเนื้อเช็ดตัวนะครับนี่คือหนึ่งวิธีการในการที่จะลดไข้น้อง กินยาจนสุดท้ายไข้มันลดลงนะครับน้องไดอาน่าหายฮะ หายครับ ก็สบายใจ
ค่ะ
แล้วก็เล่นได้ตามปกติกับทุกคน เหมือนปกติทั่วไปเลยครับ จนช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะที่กำลังจัดเตรียมของกินให้น้องไดอาน่า น้องเขาวิ่งไปหาคุณพ่อนะฮะแล้วก็กรีดร้องกรีดร้องหลังจากนั้นไม่นานน้องก็มีอาการแน่นิ่ง แล้วก็ปัสสาวะราดปากเขียว นะฮะตัว ชักเกร็งจนตัวแข็ง ก็พยายามเช็ดตัวนวดตัวจนอาการดีขึ้นแต่ไม่นาน น้องเกิดอาการขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งที่สองนี้เขาบอกรุนแรงมาก รีบพาขึ้นรถขับไปที่โรงพยาบาลเอกชนที่น้องรักษาอยู่ทุกๆ ครั้งนะครับ แต่ระหว่างทางก่อนถึงโรงพยาบาล คุณผู้ชมครับน้องไดอาน่า อุจจาระและปัสสาวะราดตาเหม่อลอย พอถึงโรงพยาบาลแพทย์ได้นำเข้าห้องฉุกเฉินและใส่ท่อช่วยหายใจทันที ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลของรัฐ ทางแพทย์มีการปั๊มหัวใจน้องหลายครั้งนะครับ แต่ปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ไม่ถึง1 ชั่วโมง ทางด้านคุณหมอก็ออกมาบอกว่าน้องไดอาน่าได้จากไปแล้ว และคาดการณ์ณตอนนั้นบอกว่าจากภาวะติดเชื้อไวรัสที่มากับอากาศ ทำให้หัวใจน้องหยุดเต้นเฉียบพลันครับ
คือครั้งนี้มันไม่มีสัญญาณอะไรเลยมันแค่ไข้ต่ำๆเอง
ครับ แม่เขาไม่ได้นอนเลยครับเช็ดตัว
ขนาดแค่ไข้ต่ำแม่ก็คือเช็ดตัวให้กินยาทุกครบทุกชั่วโมงอะค่ะตื่นเช้ามา
ครับ ทุก4 ชั่วโมงกินพาราครับ
น้องก็หายแล้วแล้วก็
กินข้าว
กินข้าวได้แล้วไข้ก็ลงครั้งนี้คือน้องไม่ได้มีไข้แต่ชัก
ไม่มีไข้ไม่ตัวร้อนด้วยครับ
แต่คำว่าชักนี้ไม่ได้ชักเหมือนทุกครั้งแบบอยู่ๆน้องก็ตัวแข็งแล้วก็ปากเขียวถามคุณหมอคุณหมอบอกว่าอันนี้คือน้องแบบติดเชื้อ
ครับเหมือนเขาเจ็บ เลือดเป็นกรด
เลือดเป็นกรดอันนี้เลือดเป็นกรดเหมือนติดเชื้อกระแสเลือดแต่ว่าเหมือนได้รับจากไวรัสถามว่าไวรัสคืออะไรหมอก็ตอบไม่ได้หมอก็บอกว่ามันอยู่ในอากาศเพราะนี้แหละเรามองไม่เห็นแล้วไม่รู้ไวรัสอะไรมันอาจจะไปติดในกระแสเลือดแล้วก็
ผมก็ไม่ยอมเลยถ้าลูกผมไม่อยู่แล้วผมก็ไม่ให้ใครผ่าลูกผมแล้ว
ไปหัวใจเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะ ฟังรายละเอียดข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์บางคนบอกว่าเกิดอะไรขึ้น ลักษณะอาการของน้องเนี่ยมีไข้ต่ำๆคือมันเกิดขึ้นได้ทั่วไป แล้วทำไมการเสียชีวิตของน้องมันรวดเร็วแบบนี้ ทางด้านนายแพทย์อนุทองแดงนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร บอกว่าความจริงแล้วไวรัสชนิดนี้มันมีอยู่ทั่วไป เรียกว่าเอนเทโรไวรัสค่ะ แล้วมีมานานแล้วด้วยนะคะ เป็นเชื้อไวรัสตัวเก่าไม่ใช่ตัวใหม่ เชื้อนี้อยู่ได้ไม่เกิน 3 ชั่วโมง จะถูกทำลายไปกับแสงแดดความร้อนความแห้งและก็สภาพอากาศ สำหรับกรณีของน้องไดอาน่า 3 ขวบ น้องป่วยก่อนเข้าโรงพยาบาล 2 วัน มีไข้คลื่นไส้ต่อมาชักเกร็งแล้วเสียชีวิต ทีนี้ข้อมูลจากผลเลือดคุณหมอบอกว่า น้องไดอาน่าเนี่ยติดเชื้อไวรัสปกติทั่วไปในกลุ่มเอนเทโรไวรัส แต่กรณีของน้องเชื้อมันลงสู่หัวใจ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบรุนแรงเฉียบพลันจนเสียชีวิตค่ะ โดยทั่วไปแทบไม่มีใครที่ติดเชื้อตัวนี้แล้วเสียชีวิตเลย กรณีแบบนี้ถือว่าอยู่ในอัตราที่ 0.01% ต่ำมาก ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดชุมพร ถามว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อเอนเทโรไวรัสหรือเปล่า มี คุณหมอบอกมี 8 ราย แต่ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ จากข่าวนี้คุณหมอบอกพี่น้องประชาชน รับทราบ รับรู้ระมัดระวัง แต่อย่าตื่นตระหนก เพราะว่าไวรัสชนิดนี้ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพแวดล้อมทั่วๆไปนี่แหละ ไม่ทำให้เกิดอันตรายรุนแรงและเสียชีวิต ถ้าเกิดมีการดูแลป้องกัน กินร้อนช้อนกลางทำความสะอาดล้างมือบ่อยๆ แต่ว่ากรณีของน้องไดอาน่าต้องบอกเลยว่า คือเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่จะเกิดเนี่ย 0.01% แล้วเชื้อเนี่ยลงสู่หัวใจส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบรุนแรงเฉียบพลัน จนน้องเสียชีวิต ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริงๆนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ